อดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รีเซ็ตร่างกายได้จริงหรือไม่ เรื่องของการอดอาหารนะคะ ซึ่งการอดฉับพลันทันที หรือว่า IF Intermittent Fasting นั้นนะคะ สามารถช่วยที่จะรีเซ็ตร่างกาย ตามทฤษฎีค่ะ ก็คือว่าการอดอาหารที่เหมาะสม คือตั้งแต่ สิบหก ชั่วโมง ก็คือประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนั้น อาจจะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกาย ปรับเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า ออโตฟาจี หรือว่าการกำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดระดับอินซูลินในร่างกาย กระตุ้นการใช้ไขมันสะสมให้เป็นพลังงาน และลดการอักเสบในร่างกายบางส่วนค่ะ แต่สำหรับผู้สูงวัยหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนั้น การอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือแม้กระทั่ง สิบหก ชั่วโมงนั้นอันตรายอย่างยิ่งค่ะ เพราะจะเสี่ยงการเกิดน้ำตาลต่ำ หน้ามืด ความดันตก กล้ามเนื้ออาจจะสลายได้หากได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเกิดภาวะขาดน้ำได้ ดังนั้นค่ะ ถ้าอยากจะลองงดอดอาหารเพื่อสุขภาพนั้นค่ะ ควรเริ่มทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่างเช่นว่า หกโมงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาไม่รับประทานไม่กินอะไรแล้ว แล้วก็ไปรับประทานอีกที หกโมงเช้าเป็น สิบสอง กับ สิบสอง ก่อน แล้วค่อยๆเริ่มนะคะ ถ้าไม่แสบท้องไม่ปวดท้องจนเกินไป ก็คืออดหลัง หกโมงเย็น และไปกินอีกที สิบโมงเช้าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สารอาหารจะต้องครบถ้วน แล้วก็ต้องระวังเรื่องของแคลอรี่ หรือว่าปริมาณของอาหารที่เหมาะสมด้วย